สวัสดีครับ ผมนายปฏิภาณรอดแก้วครับ นิสิตคณะวิศวกรรม สาขาวิศวกรรมเครื่องกลและระบบการผลิตครับ จะมาอธิบายโจทย์ในข้อ 3.6 ครับ มาเริ่มกันเลยครับ ครับ เรามาเริ่มทำโจทย์นะครับ ข้อ 3.6 นะครับ จากโจทย์นะครับ ปั๊มน้ำมวล 88 กิโลกรัม ติดตั้งบนแผ่นคอนกรีตขนาดกว้าง 1.6 เมตร ยาว 2 เมตร และมีความหนา h ดังรูปนี้นะครับ ปั๊มทำงานที่ความเร็วรอบ 1,900 rpm เพื่อลดแรงจากการสั่นไปยังพื้น จึงต้องทำการอัดดินเหนียวระหว่างพื้นและคอนกรีต กำหนดให้คอนกรีตมีความหนาแน่น 2,100 กิโลกรัมต่อเมตรกำลัง3นะครับ และดินเหนียวมีสัมประสิทธิ์การยุบตัวในแนวดิ่งบีต้าเท่ากับ 12 คูณ 10กำลัง 6 นิวตันต่อเมตรกำลัง 3 โดยมีค่าคงตัวสปริงเทียบเท่าคือ K เท่ากับ A B บีต้านะครับ โดย A คือพื้นที่ที่ถูกอัด จากโจทย์จงคำนวณหาค่าความหนา H เมื่อกำหนดให้ความสามารถในการส่งผ่านแรงเท่ากับ 25% นะครับ จากนะครับก็มีรูปดังนี้นะครับ นี่คือแท่งยางรอง อันนี้คือพื้นคอนกรีตและข้างล่างเป็นดินเหนียวนะครับผม ให้หาความสูงนะครับของพื้นแผ่นคอนกรีตนะครับ ก็คือจากโจทย์นะครับ เราจะหาความหนาแน่นของคอนกรีตนะครับ ได้จากมวลของคอนกรีตก็คือ MC นะครับ ซึ่งจะอยู่ในเทอมของความถี่ธรรมชาตินะครับ เราจะรวมระบบมวลได้เป็น M เท่ากับมวล 88 นะครับ มวลของปั๊ม บวกกับมวลของพื้นคอนกรีตก็คือ MC ก็จะเป็น 88 นะครับ บวกด้วย 2001 คือความหนาแน่นนะครับของคอนกรีต แล้วก็คูณด้วย 1.6 คูณ 2 คูณ h คือกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ ของตัวคอนกรีต ก็จะมีค่าออกมาเป็น 88 บวกด้วย 6,720 h นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะหาความถี่ของเครื่องจักร โดยสูตรจะเป็นโอเมก้าเท่ากับ2 พาย n ส่วนด้วย 60 นะครับ ก็ใส่ค่าไปเลยนะครับ2 พาย n คือจำนวนความเร็วรอบก็คือ 1,900 ส่วนด้วย 60 คิดมาแล้วก็จะมีค่าเป็น 198.97 เรเดียนต่อวินาทีนะครับ และจากโจทย์นะครับ หา การส่งผ่านแรงนะครับ ก็คือ TF เท่ากับ FT ส่วนด้วย F0 ก็จะมีสูตรเป็นดังนี้นะครับ 1 square root นะครับ 1 บวก วงเล็บ 2 theta r ทั้ง2ส่วน square root 1 ลบ r กำลัง2ทั้งหมดกำลัง2บวกด้วย 2 theta r กำลัง2และตัว TF นะครับเขากำหนดมาให้แล้วนะครับ ก็คือ 25% ก็คือ 0.25 นะครับ แล้วก็ จากโจทย์นะครับ มันไม่มีการหน่วงนะครับ ไม่มีการหน่วงก็คือซีตาเท่ากับ 0 ก็จะแก้สมการนะครับ ได้ดังนี้นะครับ 1 square root 1 บวกด้วย ตรงนี้ก็ รวมกันได้ 0 ส่วนด้วย square root 1 ลบ r กำลัง2หมดกำลัง2บวกกับ 0 นะครับ เพราะว่า ข้อนี้ กินได้ 0 เท่ากับ 0.25 นะครับ ก็ square root 1 ก็ได้ 1ข้างล่างคือ เป็นกำลังสองกับรากที่2ก็คือใส่ epsilon นะครับ 1 ลบ r กำลังสอง เท่ากับ 0.25 ก็นำข้างล่างขึ้นมากับเศษเป็นส่วนนะครับ ก็คือ 1 ลบ r กำลังสอง เท่ากับ 4 ถอด epsilon ออก บวกลบ 4 r กำลังสองก็จะมีค่าเป็น1 บวกลบ 4 ก็จะมีค่าเป็นลบ 3 กับ 5 นะครับ จากนั้นนะครับก็คือ เลือกค่า r ที่เป็นไปได้นะครับ ก็จะเลือก r คือ 5 นะครับ r เท่ากับ root 5ถอดรากที่ 2 ออกนะก็ใส่ root 5ก็จะมีค่าเป็น 2.24 แล้วก็จะใช้สูตร r เท่ากับโอเมก้าส่วนโอเมก้า n นะครับ ก็ r ก็คือ 2.24 เท่ากับโอเมก้าส่วนโอเมก้า n จะได้โอเมก้า n นะครับ เท่ากับโอเมก้าธรรมดาเราได้ 198 ก็คือ 198.97 ส่วนด้วย 2.24 ได้โอเมก้า n คือ 88.83 เรเดียนต่อวินาทีนะครับ หาเสร็จแล้วก็จะใช้สมการนี้นะครับ เพื่อหาคำตอบสุดท้ายก็คือโอเมก้า n เท่ากับ root k ส่วน m เราก็ยกกำลังสองทั้งสองด้านนะครับ ก็จะได้ค่าเป็น r โอเมก้า n กำลังสองเท่ากับ k ส่วน m ก็เอา m ขึ้นมานะครับ m เท่ากับ k ส่วนโอเมก้า n และ k ก็คือจากโจทย์นะครับ จากโจทย์ k ก็คือ a คูณบีตาก็แทนในนี้นะครับ a บีตาส่วนด้วยโอเมก้า n กำลังสองจากนั้นนะครับเราก็จะแทนค่าเข้าไปนะครับ ในสมการนี้นะครับก็คือ m เรารู้แล้วนะครับที่เราหามา สมการข้างต้นก็คือ 88 บวกด้วย 6,720 h เท่ากับ a ก็คือกว้างคูณยาวนะครับ 1.6 คูณ 2 บีตาก็คือให้มาเป็น 12 นะครับ ก็เอามาใส่เลยนะครับ 2 คูณ 10กำลัง 6 ส่วนด้วยโอเมก้า n กำลัง2โอเมก้า n ก็คือหาไม่ได้ก็คือ 88.83 กำลัง 2กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ก็จะได้ตัวออกมาได้เป็น r 0.71 เมตรนะครับ ขอจบการบรรยายข้อ 3.6 เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ